สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ เลขประมูลล่าง อ.ต้นเศรษฐีนะครับ หรือปู่ 45 ครับ งวดที่แล้วเข้าบ่ปู่
เข้า เข้าล่างตรง 09 ชุดตรงสามชุด
ครับ
แต่เลขประมูลเจาะไม่แตก
ครับ
แต่เข้าวิ่งเนาะ
เข้าวิ่งแม่นครับ
แต่ เลขประมูลนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยเจาะ ส่วนมากมันมีชุดเจาะต่างหาก
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
วันที่ 16 แม่นปะ
ครับ 16 กุมภา
กุมภาพันธ์
งวดที่แล้วได้ลงแต่ชุดเป็นชุดบนล่างเนาะปู่เนาะ
ชุดบนล่างก็เข้า ชุดล่างตรงก็เข้า
ครับ ชุดล่างปู่ให้วิ่ง 0 อันนั้นเป็นเลขประมูลมาปู่
เลขประมูล 0 กับ 5
อ๋อ 0 กับ 5 ปู่ให้ 05 กับ 95 นะครับ บ่ได้เอาใบเก่ามา
อันนั้นเจาะ อันนั้นเจาะ
อันนั้นตัวเจาะ
2567
อันนี้เลขประมูลล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
เลขประมูลล่างนี่ ส่วนมากบางทีถ้าผู้ใหญ่ใจดีไม่ให้เลขประกบมานี่บางทีจับไม่เข้า
ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มา ครับปู่
แต่งวดที่แล้วก็ให้เลขประกบมันก็เข้าอยู่นะแต่ไม่ได้ลง
ครับ
ลงแต่เลขตัวประกบ 459
ครับ
เลขประมูล 5 กับ 0 ก็ออก 09 เนาะ
ครับผม
มางวดนี้ก็มีเลขประกบเหมือนเดิม
ครับ
เดี๋ยวจับเลขประกบเพิ่นให้ เลขซอง เลขประมูลล่าง เลขประมูลล่าง
ครับ งวดที่แล้วเข้า 09 เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เลขประมูลล่าง สายรูดสายวิ่ง วิ่งสองตัวก็กำไร
ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
ล่างอย่างเดียวบ่ปู่
เราดูเพื่อเราหาข้อมูลเลขเด่นๆ
ครับ
เลขประมูลล่าง
แม่นปู่
ข้อมูลของเรา ถ้ามีเลขประกบเราก็หาจับคู่ได้
ตัวแม่นๆ มาใส่บ่ปู่
แม่น
ถือว่าดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เราดูแต่ละอาจารย์นะครับ แต่ละเซียนพี่น้องนะครับ สำนักใดแม่นเขายึดเป็นหลัก หามาจับใส่กันประกบกัน ถือว่าเป็น
เลขประมูลล่างผู้ใหญ่ใจดีนี่ 3 ปีกว่าแล้วนะ ยังไม่หลุด
ครับปู่
ตั้งแต่หยุดไปเนาะครั้งที่แล้ว
แม่นปู่ ตั้งแต่เข้าพรรษา
ตั้งแต่เข้าพรรษา ตั้งแต่พูนหยุดไป
แม่นปู่ว่าหยุดไปก่อน
เอามาเที่ยวนี้เลขประมูลก็งวดที่แล้ว 5 กับ 0 เนาะ
ครับ
มา 0 เที่ยวนี้ก็ 0 กับ 1 0 1 มาหนึ่งตัว
ครับ 0 กับ 1 มาหนึ่งตัว
ผู้ใหญ่ใจดีให้เน้นไปที่เลข 1
ครับ
เดี๋ยวเลขติด เลขติดเนี่ย ปกติแล้วอาจจะเจาะให้เลย เลขติดล่างวันนี้ผู้ใหญ่ใจดีให้มาที่
ครับผม
1 4 8
ครับ
ผู้ใหญ่ใจดีเน้นเม็ดเดียว 14
ครับ โอ้ นะครับ
เนี่ย
มาเมื่อเช้าก็ได้เหลือเห็นค่าแผงถือว่าโชคดีพี่น้องได้อีกใบหนึ่ง 14 ถ้าจับเต็มชุดละ ถ้าจับเต็มชุดละครับปู่
เต็มชุดก็จะได้ ปกติแล้ว อาจารย์ถ้าจับเองเนี่ยอาจารย์จะไม่เอาเลขติดตัวนี้ไว้นะ มันจะมีแค่ 48 มันจะได้ 14 18 04 08
ครับ ครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเขาเน้นมาว่าเลขติดนะ 148
ครับ
เพราะฉะนั้นเลขติด 148 เนี่ยไม่ควรเว้น 11
เขียนติดให้นำในปู่ เดี๋ยวเพิ่นจะว่าเลขสามตัวบน
อ๋อ ก็แล้วแต่นะ
เอฟซีเบิ่ง เอ้า โอ้ ปู่ให้สามตัว ตัวนี้ 148 เป็นเลขติดนะท่านผู้ชม เลขติดกับเลขติดใส่เลขเด่น
เลขติดที่มาเจาะเอา
ครับ
มาเจาะเลขติด
ผู้ใดมัก 04 08
ได้
ได้ 01 ได้ป่ะปู่
ได้นี่ 01
ครับ
ไม่งั้นท่านไม่เน้นหรอกว่าเอา 1 ใส่ด้วย
ครับผม
เพราะปกติแล้วถ้าเลขติดนี่จะมีแค่สองตัว
ครับ
งวดที่แล้วก็มีสามตัวนะ 50 เลขติด 459 เห็นไหม
แม่นครับ
ก็ยังมีสิทธิ์ออก 55 เห็นบ่
ครับ
นั่นน่ะ งวดนี้ 01 แต่เลขติด 148 เราก็ต้องคิดว่า 11 เนี่ย เป็นไปได้นะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นจับให้แค่คู่เดียวป่ะครับปู่
เม็ดเดียว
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 โอ้
ชุดเดียว
เลขประมูล
อันนี้ก็พิจารณาเอา
นี่แหละครับ
พิจารณาเอา
เพิ่นจะว่าเลขประมูลล่างนะครับ
เลขประมูลล่าง อันนี้ยังไม่พลาดนะ
ครับ
ใครมีเลขดีเลขเด่นก็นำไปพิจารณา
ครับ
เป็นเลขเด่นๆของตัวเองได้ ใครมี 10 หน่วยได้ยิ่งดีนะ
ครับ
10 หน่วยได้ยิ่งดี เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไร มีแนวทางดีมีชัยไปกว่าครึ่ง หรือไม่ก็ดูเพื่อความสนุกสนาน
ครับ
ดูว่าจะมาไหม หรือว่าใครมีชอบเลข 0 ก็เลข 0 แต่ถ้าออก 0 นะออกไม่ไกลกัน
ครับ
08 กับ 04
ครับ
01 เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเลขดังทุกปีนะ ทุกงวดเนาะ
แม่นปู่
01 นะ
ครับ แต่ว่า 14 นี่ดังได้ปู่
วันแห่งความรัก
แม่น
10 ก็ดัง
ครับ
ดังเพราะอะไร
ดังเพราะหยังปู่
ตรุษจีนเนี่ย
แม่นครับ แม่น วันที่ 10 ตรุษจีน
ตรุษจีนได้วันที่ 10 อ่ะ เอ้า
เฮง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 
เพราะฉะนั้นแล้ว 014 เนี่ย
ครับ
ใครมีเลขดีนะทั้ง 14
ครับ
140 041 เนี่ย ทุกคนจะต้องเอาเป็นเลขมงคลอยู่แล้วแหละ เพราะว่า
ครับ
วันแห่งความรัก อันนี้ก็วันตรุษจีน แม่นบ่
ครับปู่
แต่ที่ไม่เกี่ยวกับวันอะไรเลยคือ 48
48 แต่ 48 นี่มายากนะปู่ ถ้ามานำกันเนี่ย
85 ยิ่งมายาก มาแล้วเห็นไหมอะ
85 มาดูเด้อปู่ 85 นี่เดินดีเด้อครับ
ว้าย 47 48 เป็นเลขมายาก ถ้ามาก็มาโทษเลยนะ
ครับ
74 ก็ยากเด้
ครับปู่ เห็นปู่หยิบลอตเตอรี่ได้ตัวใดแน่นอนปู่
ว้าย ว้าย ลอตเตอรี่ของอก็เอา นั่นแล้ว
ใส่ปู
รางวัลที่ 1 แล้วลอตเตอรี่
เบิ่งรางวัลที่ 1
อ่า
จะหูบอกว่าจะตัดไปตัดมาเบิดอีกแล้ว
โอ้
นี่เด้อ เห็นว่านี่
58
นี่เด้อ นี่เด้อ
ปูเก่าในชุดนี่นะท่านผู้ชม
เออ ก็อยู่ในนี้
48 18 38
เออ
โอ้
18 38
48 18 38
อันนี้ 38
48 84 ก็อยู่ในนี้แหละ
14 นี่บ่มีนบ่ปู เลยบ่ได้เอา
14 อยู่ไม่มี แม่ค้าเขาไปหมดแล้ว
เอาไปหมดแล้ว
14 ไปหมดแล้ว
อันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ปู
เนี่ยก็เอาอยู่ในนี้
48 84 18 จับชุดนี้ชุดวิน
โอ้ 18 นี่หลาย
เอ้า
18 นี่หลาย
ค่ะ
ครับ
ก็ 18 ก็ตัวตรงนะ อันนี้คือตัวตรง 14 18 เนี่ย ตัวตรง
18 นี่ ปูเหมาหมดเลยท่านผู้ชม
ก็เอาเท่านี้แหละพอได้ลุ้น
ครับ
พอ
แต่ว่า 14 ปูหาบ่ได้แม่นบ่ค่ะปู
บางคนเห็นอย่างนี้แล้วจะว่า โอ้ย ทำไมพระทำไมงมงายซื้อเลขซื้อเบอร์ บอก อันนี้ไม่ผิดกฎหมาย
อุดหนุนรัฐบาล
นี่ไม่ผิดกฎหมายนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นถูกต้องตามกฎหมาย
สลากกินแบ่งรัฐบาล
และพระเวลาว่างๆ ไปบอกบุญญาติโยม บางทีโยมก็ทำมา 5 บาท 10 บาท เสาต้นหนึ่งมันไม่ได้นะ แต่ถ้าถูกลอตเตอรี่เนี่ย 2,000 นี้ได้นะ เสาสองสามต้นได้นะ
ครับปู
เพราะฉะนั้นแล้ว ดวงใครดวงมัน หรือว่าชอบใครชอบมันเด้อพี่น้องเด้อ
นะปู
สิทธิส่วนบุคคลก็คือว่าซื้อได้ถูกต้องตามกฎหมายเนาะเนี่ย
นี่ครับนี่ครับ
เออ
สลาก
เนี่ย
กินแบ่งรัฐบาลเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อย่าเลียนแบบนะ ไม่น่าเลียนแบบ เพราะว่าอาจารย์เนี่ย เอาเงินที่อาจารย์ได้มาด้วยความบริสุทธิ์มาแสวงต่อ
อ๋อ ครับ
ได้มาแล้วอาจารย์ก็มาสร้างต่อของ
สร้างต่อนะปูเนาะ
คนอื่นไม่ควรเลียนแบบ
<laughs>
เออ อ่ะ ก็พิจารณาตามเลขเลขเด่น
เอา
เลขเด่น เลขดีๆ เลขเด่นๆ นี่แหละ ที่อาจารย์เอามาให้
นะครับ รอแคปหน้าจอพี่น้อง แคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อนะครับ เลขประมูลล่างนะครับ อย่างเดียวนะครับท่านผู้ชม
เห็นบ่นี่ งามบ่นี่
ครับ
ไม่มีแต่ 14 เนาะ
ครับปู
84 48 18 เนาะ
ครับ
เนี่ย เห็นบ่นี่ ได้เต็มๆ
งวดที่แล้วนะครับ 0 กับ 5 ได้พี่น้องเด้อ มา 0 นะครับ ปูจับคู่ให้งวดที่แล้ว 05 กับ 95 นะครับ จับให้แค่นี้ น้อยคู่เหมือนงวดนี้นะครับผม เลขติดก็ให้มาแล้ว เลขติด 148
มันที่จับให้
นะครับ
05 95 เพราะว่าชุดล่างตรงมันมีสามคู่
ครับ
มันจะมี 05 95 09
ครับปู
ตรงๆ เลย
แม่นปู เพราะว่าถ้าจับอีกตัวหนึ่งจะได้ 09
อันนี้เป็นเลขประมูล ไม่เกี่ยวกับเลขล่างตรง อันนี้คือเลขประมูล
เลขประมูล
อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ครับ แล้วก็ FC พิจารณานะ แต่ยังไงแล้วก็ขอให้ทุกคนได้ร่ำรวยโชคลาภเงินทอง นี่อั้นแน่นอน วันตรุษจีน 10 ก็
10 วันตรุษจีน
จีน
14 วาเลนไทน์
วาเลนไทน์
ครับ
สองอันนี้ซื้อไม่ได้แล้ว ไปมองที่ตัวนี้ก็ได้
มอง 48 ป่ะปู่
18 ตัว
เขาของปู่พอดีแล้ว
18 ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับ ล่าง 18
กับ 08 นี่
ครับ 08 นะครับ ปู่เขียนให้ตามที่เพิ่นเน้นมาได้อพี่น้องเด้อ
ตาม
18 ปู่บ่ได้เขียนให้นะครับ แต่ว่าเลขติดก็ลงให้แล้ว 148 นะครับ ประกบกับ 0 กับ 1 ผู้ใดมัก 04 08 ก็จับเอา
อันนี้เขียนตามผู้ใหญ่ใจดีบอกมา
ครับ
ประมูลล่างท่านเน้นชุดเดียว
ครับ ชุดเดียว 14 เอานะครับ
สายรูดสายวิ่งยังไงก็ได้
ครับ มาแน่นอนบ่ปู่
ก็ยังไม่ผิดนะ
ยังไม่ผิด
ยังไม่ผิด
ท่านผู้ชม
ยังไม่ผิดก็คือได้อยู่ได้
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ ถือว่าเลขวงให้ตัวเดียวเท่านั้น
นะ ขนาดอาจารย์มีสูตรเองอะไรเอง อาจารย์ยังต้องซื้อสลากตามผู้ใหญ่ใจดีเลย
เห็นไหมครับผม ปู่เพิ่นว่าปู่ยังเอาชุดที่เพิ่นส่งมาให้ ยังเน้นที่ชุดนี้นะครับผม
อาจจะได้รวยๆ กัน
เอานะครับ
ครับปู่
แคปหน้าจอครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะพี่น้องเนาะ ครับ เลขประมูลล่างมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เลขวิ่งยังไม่พลาดนะครับ เดินดีทั้งปี เข้าทั้งปีนะพี่น้องเนาะ เอาเพื่อได้โชค เพื่อได้บุญนำปู่นะครับ เด่นมา 0 กับ 1 วงกลมที่ 1 นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีสั่งเม็ดเดียว 14 นะครับ เลขติดกัน 148 ครับ จับใส่ ผู้บ่มัก 14 ก็จับใส่เอานะครับพี่น้อง เอาให้โชคดีเฮงๆ รวยๆ กราบขอบคุณขอบคุณปู่นะครับ สาธุครับผม